พ่อโจคืออีเมียแท้จ้า
สวัสดีค่ะ ช่องยายวันพัทยาชาแนลนะคะ
แม่จ้า
พออยากนอนไปได้ก็บ่ให้
วันนี้ ยายวันพามาชมน้องอุ๋ง
จะเฝ้าจะเฝ้าจะเฝ้านอน อุ้ยพ่อโจ
อิ๋ง
นี่สีหน้าน่าจะได้หนูเป็นกำลังใจให้งานนี่
กับพ่อบอสโจนะคะ
แหละเว้ย
ทำอะไรกันเนาะนะสองคนพ่อลูกนะกระยุ้งกระยิงกัน
ว่าหาไปพอนอนมาไปเป็นกำลังใจให้หนูเนี่ยมานะ
เป็นที่สนุกสนาน
จะพาไปไทยกองไทยอยู่
กองทำให้กองถ่ายมีเสียงหัวเราะนะคะ สนุก
พ่อโจที่เกิดมีว่าจะแบบประเทศไปไทยอยู่
น้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนน่ารักนะคะทำให้
ฮะ
สนุกสนานได้ทุกที่นะคะ
ที่จบแบบบ่ที่
ความน่ารักของน้องอุ๋ง
ไปท้ายอยู่ใช่ปะ
นิ้ว
ไทยโอพังองค์น่ะ
อิ๋งนะคะขอกำลังใจจาก
มันมีอย่างขัง
พ่อโจ นะคะ
บัวไปเนาะแบบเอ็กติ่งนะใส่
เป็นยังไงเราไปติดตามชมคลิป้บางช่วงบางตอนนะคะ
โอ ผังหลังพิง โอ่งใช่ปะ
แมน
ชมเต็มได้ที่หนุ่มโจสาวน้อย
แล้วก็กำปั้นทุบ กินเหล้าเมาใช่ปะ
แมนฟิว
ที่ว่าไม่พ่อโจ
เพชร
หักนะ
ลง
บ้านแพงนะคะหรือ
ว่าไม่พ่อโจลงองไปจบแบบประเทศ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะคะ
โอ้
ฝากติดตามชมผลงาน
อีงามเลยเนาะ
น้องด้วยนะคะ
มองเป็นแต่
หอบฝันมาหลังฮ้านนะคะ
เป็นเกี้ยงเป็นแปลนไม่แสดงว่าเจ้าของที่นี่ทำความสะอาดดี
จะ
นี่เป็นดวงขององค์ยิงความนี่
เปิดวันที่ 9 นะคะเวลา 9 นาฬิกาฝากไปกดแชร์กดไลค์กดกำลังใจ
เพชรเป็นดวงองค์ยิงความนี่แปลว่าเจอสถานที่ที่แบบเอาดูนี่ เหมือนขึ้นได้ทุกมุมเลย ได้ทุกมุมเหมือนที่หนองเรือที่แบบว่าเป็นสั่งไว้เป็น
ให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะคะ
location สำหรับไทยโดยตรงอันนี้เหมือนกันเลยดูดิ มองดูฟิตปังนั่งเสาอยู่ข้างกอไผ่อยู่ข้างไอ้แม่นเบิด
คือยังคุณเต้งไว้นี่ไหม
อยู่ซุ่มอยู่ข้างนั่นมันแม่นเบิดได้ผู้ใดมีกล่องเพียงบางนี้
เออ กิ่งไม้กิ่งไหลเป็นคนทอนไว้อย่างดี
จะมาสมบัว
ไม่ยังก่อน
พ่อสมบัติจะพอ
พูดแล้วตูลงน้ำพูดแล้ว
เอา
หลอกอยู่ในน้ำมีได้ลูก
ก็พอ
ยิง
36
นี่
นะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มกอง
นอนบ้าน
แบวก่อนแบวใส่ก่อนใส่เฮ็ดยังเด็กใส่ก่อน
เวลาพี่เห็นนั่นสิใส่จ้ะ
มันปกติ
เห็นนั่นสิใส่จ้ะ
เห็ดหนาคือแบ่ไหม ไม่เห็นก็คือแบ่อยู่แล้ว
โมเมนต์เดี๋ยวจะมาไม่หนูสวยนะหนูเป็นคนสวยเห็นไหม
ว่าจะเป็นตีตาไงโห
เอาก็ตาเป็นตาใหญ่
แล้วเพชรคือว่ามีฉากหนึ่งลองอยู่ในน้ำบ่
โย
ดอกอยู่ในน้ำนี้อยู่
ลองอยู่ในน้ำไหมลูกไว้น้ำเป็นบ่
บ่ปิ่นจ้ะ
ฮะเรียบร้อยเลย
โอ้ยนุ่มมาลงเลยหนูอยากหนูตาย
เอาบ่ลงอยู่ในเขียนบทมาหรอ
เอาเขียนบทมาจังสันเลย
เอาเลยสิจังเด่นหนูไม่อยากลง
มาจุดเอา
บ่อยากลงเลยคือไหน
ไอ้จุดให้น้องนะ
พ่อ ช่วยดูเนี่ย
เอาอยู่ไส
ไอ้
บ่ถ่ายดอกเอามา
เดี๋ยว แล้วจุดเดี๋ยวนะ
กล่องมันสิได้แล้ว
มาหันไปทางทิศ
จางนี่บ่เอาเด็กบัวสาก
เอาหาทิศ
นน
ของเขาเนี่ย
ทิศตะวันออกดู
ตะวันออกครับจุดธูปครับตอนนี้
นี่
บอกเจ้าที่เจ้าฐาน บอกเจ้าที่เจ้าทาง
ขอนี่
เดี๋ยว
เอาอัน
ลูก
หวีบอกเลขดิ
บอจ้ะ
บอกเป็นบ่
บอกเป็นพ่อโจบอกว่าบ่ให้บอกเลยพ่อโจบอกว่าทัวร์มันสิลง
แต่ว่าท่านเดิน ทางระวัง
โอ้
เอาไปทางตะวันออกมันนนมองไหน
ทางนี้เห็นปะ มาออกทางนี้ลงแจ้ง
ออกทางนี้ออกทางนี้ ตกอยู่บ้านหลังคาแดงพุ่น
คือสิยังหันหลัง
นี่ละ
โมเมนถอย
เอาลูกอยู่กลางลูกอยู่กลางมาอยู่ข้างพ่อ
อยู่กลางลูกอย่างอีหลามาปิด
ที่กลางจ้ะ
นะโมสาม
พบเอาโทรศัพท์ตัวท้ายรูปเจ๋งๆ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท สะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเจ้าที่เจ้าทางพระแม่ธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอิทธิฤทธิเดชาศักดานุภาพคุณพ่อคุณแม่คุณบิดามารดาปู่ดำภูเขาสององค์พระสัมวลีองค์พีห้ามัดกระไดที่ลูกหลานเคารพนับถือกราบไหว้เมื่อนี้ลูกหลานผมลุงโจยมนินทร์ผู้บริหารทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อนี้พร้อมทีมงานนำเพชรสตูดิโอพร้อมกับศิลปินน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเมื่อนี้มาทำการถ่ายทำ MV ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอิทธิฤทธิเดชาศักดานุภาพที่สถิตตรงนี้เมื่อนี้ลูกหลานมาขอพรขอให้เปิดฤกษ์เปิดชัยเปิดบารมีเปิดทางให้ลูกให้หลานได้ถ่าย MV ให้ยังตลอดปลอดภัยให้ราบรื่นให้มีชื่อมีเสียงให้โด่งให้ดังคนหนักคนหอมคนนิยมชมชอบคนเมตตาขอให้พุละ หลายๆล้านวิว ขอพรจากนะครับเจ้าที่เจ้าทางคุณพ่อคุณแม่คุณบิดามารดาปู่ดำภูเขาสององค์สำลีองค์พิยามัดกระไดเฮงเฮงดังดังปังปังราบลื่นราบลื่นหอบฝันมาหลังหาน
ติดแมลงด้วยนะคะ
ขอหนึ่งมาเลย
พอน้ำคู่ดิ ผู้องค์พิยามัดเป็น เอาลูกเฮงเฮงดังดัง
ติดแมลง
ปังปัง
เบอร์ต้นๆเด้อ
2 1 วัน 2 ล้านวิวให้เป็นคนแรกใส่ตีไปเลย
มา มา อุ้งอิงมาไป
เป่าหัวแม่พ่อเป่าหัว
มาเริ่มไป
พ่อก็ได้เนาะ
เมื่อยน้ำเด็กหน่อยปาก
ตอนนั้นผมลุงมาหน่อยเลย